ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ ในหัวข้อที่ผ่านมาเนี่ย เราก็ได้พูดถึงการทำงานของ JavaScript แล้วก็ได้ทดลองเขียนโปรแกรม JavaScript กันไปในระดับหนึ่งแล้วนะครับ และผมก็เชื่อว่าหลังจากเราได้ลองเขียนโปรแกรม JavaScript กันไปนะครับ หลายๆคนก็น่าจะเกิดคำถามขึ้นมาว่า แล้วเราจะนำผลลัพธ์จาก JavaScript อันนี้ครับไปแสดงผลในตัวหน้าเพจ HTML ได้อย่างไรนะครับ ดังนั้นนะครับในหัวข้อนี้นะครับเราจะพูดถึงเครื่องมือตัวหนึ่ง ที่ค่อนข้างสำคัญมากนะครับในโลกของ JavaScript ก็คือเครื่องมือที่เรียกว่า DOM หรือ Document Object Model นะครับ เครื่องมือตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่ทำให้โลกของ JavaScript เนี่ยครับสามารถสื่อสารกับโลกของ HTML ได้นะครับ ก็คือสามารถไปควบคุมการทำงานไปเปลี่ยนคอนเทนต์ไปเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาของ HTML ได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนอื่นเนี่ย เราก็มาทำความรู้จักกับกระบวนการทำงานของ DOM กันก่อนนะครับ ว่ามันทำงานอย่างไรหน้าตามันเป็นอย่างไรนะครับ ตัว DOM นั้นนะครับ มันจะถูกสร้างขึ้นมาทุกครั้งนะครับ เมื่อหน้าเว็บถูกเปิดขึ้นมานะครับ ตัวเว็บเบราว์เซอร์เองเนี่ยก็จะทำการสร้าง DOM ขึ้นมา โดย DOM เนี่ย จะเป็นลักษณะเหมือนต้นไม้ลักษณะนี้นะครับ เป็นต้นไม้ นะครับในต้นไม้ก็จะมีโหนดต่างๆ และก็มีกิ่งก้านสาขาแตกออกไปนะครับ จากในตัวอย่างตัวนี้นะครับ เราก็จะมีโหนดที่เป็นโหนดแรกนะครับ โหนดแรกสุดของต้นไม้ก็คือโหนด document ก็คือหน้าเพจ HTML ตัวนี้นะครับ จากนั้นในหน้าเพจ HTML เนี่ยก็จะมี root node หรือโหนดรากโหนดรากของมันนะครับ ในที่นี้ก็คือตัว tag HTML นั่นเองนะครับ จะสังเกตว่า tag HTML เนี่ยมันจะครอบทั้งหมดนะครับ จากนั้นใน tag HTML นะครับ เราก็จะพบว่ามีตัว head กับตัว body ใช่ไหมครับ สองตัว ซึ่งสามารถที่จะมานำเสนอในรูปของโหนดของตัว DOM tree ตัวนี้ได้ก็คือมี head แล้วก็มี body นะครับ ใน head ก็จะมีตัว title ใน head ก็จะมี tag title ใน tag title ก็จะมี ข้อความที่ชื่อว่า my title นะครับ ซึ่ง my title ตัวนี้ก็ไม่สามารถที่จะแตกออกเป็นโหนดลูกได้อีกแล้วนะครับ เราเรียกว่า leaf node ประมาณนี้ครับ หรือตัว element ที่เป็นตัวสุดท้ายนั่นเองนะครับ ใน body ก็จะมี tag A กับ tag h1 ใช่ไหมครับ มี tag A กับ tag h1 ลักษณะเดียวกันนะครับ แต่ใน tag A ตัวนี้ก็จะมี attribute ตัวหนึ่งนะครับ ก็คือตัว Href ตัวนี้นะครับ เป็นตัวระบุตัว URL ใช่ไหมครับ ก็จะมีตัว attribute เนี่ยงอกขึ้นมา ประมาณนี้นะครับ นี่คือหน้าตาของตัว DOM tree นะครับ ซึ่งจากที่เรียนนะครับ ว่ามันจะถูกสร้างขึ้นทุกครั้งที่หน้าเว็บถูกโหลดขึ้นมาบนเว็บเบราว์เซอร์ ประมาณนี้นะครับ แล้วตัว JavaScript เนี่ยนะครับ ก็จะเข้ามาทำงานกับตัว node พวกนี้นะครับ ในการที่จะเข้าไปเปลี่ยนแปลงค่าต่างๆ ในตัวเพจของ HTML อย่างเช่นสามารถที่จะเข้ามาเปลี่ยนตัว text ที่ชื่อว่า mylink ประมาณนี้ครับ เป็นลิงก์อื่น อย่างเช่นลิงก์ไปยัง google.com ประมาณนี้ครับ mylink ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนว่าเป็น google.com ประมาณนี้เป็นต้นนะครับทำให้หน้าเว็บเพจของเราเนี่ยสามารถถูกควบคุมได้จากโลกของ JavaScript ในหัวข้อถัดไปนะครับ ในหัวข้อถัดไปในคลิปถัดไปเนี่ยเราจะมาลงมือในการใช้งานตัว DOM กันดูนะครับ เราก็จะสร้างโลกไว้ 2 โลกนะครับ คือโลกของ HTML กับโลกของ JavaScript นะครับ แล้วก็ใช้โลกของ JavaScript เนี่ยไปควบคุมโลกของ HTML กันดูนะครับ ผ่านตัวเครื่องมือตัวนี้นะครับ ที่เรียกว่า DOM โอเคครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ